ฉันประทับใจนะที่แกหนีมาได้ไกลขนาดนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แกก็เป็นคนทรยศของกลุ่มอยู่ดี มันจบแล้วล่ะ ฮ่า ไม่คิดเลยว่าจะโดนปล้น เราก็แค่เดินผ่านลูกค้าคนนั้นเองนะ พรุ่งนี้เราก็จะได้เงินเดือนแล้ว แต่ตอนนี้กระเป๋าตังค์มันเบายิ่งกว่ากระป๋องน้ำผลไม้เปล่าซะอีกนะ เมื่อวานก็เพิ่งโดนลูกค้าที่ดูน่ากลัวตะคอกใส่ไป ก่อนหน้านั้นอีกก็ ไง กลับบ้านเราดีกว่า พอถึงบ้านก็จะนอนเลย เรื่องกินข้าวกับอาบน้ำไว้ทีหลังก็ได้ เดี๋ยวตัวเราในอนาคตก็คงจะทำเองแหละ แต่เราในตอนนี้อยากจะนอนมากกว่าแฮะ เฮ้ หืม อะไรนะ มีคนอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ หวัดดีครับ คุณเป็นอะไรไหมนะ ถ้ามานอนตรงนี้ระวังจะป่วยเอานะครับ โทรหาตำรวจดีกว่า เฮ้ย
ถ้านายโทรหาคนอื่น ฉันจะมีปัญหานะ
กา นี่ เดี๋ยวสิ
โทษทีนะ ผลักฉันออกแล้วทิ้งฉันไว้ตรงนี้แหละ ฉันเสียเลือดเยอะไป ฉันขยับไม่ได้แล้ว
เสียเลือด คุณโอเคหรือเปล่านะ
ฉันไม่เป็นไร ก็แค่เรื่องเล็กๆเอง
เฮ้ย ถามจริงดิ เฮ้ย แบบนี้น่าจะช่วยได้นะ
นายเก่งนี่
ผมโดนมาบ่อยนะ ชินกับการทำแผลแล้วล่ะ แต่ว่า ผมทิ้งคุณที่บาดเจ็บแบบนั้นไว้ไม่ได้หรอกนะ จะนอนบนเตียงก็ได้นะ แล้วก็ ไหนๆผมก็ช่วยดูแลคุณแล้ว เพราะฉะนั้น ปล่อยให้ผมดูแลคุณต่อไปจนกว่าผมจะพอใจก็แล้วกันนะ อ่ะ ดื่มซะสิ เอ๊ะ ดื่มอะไรร้อนๆไม่ได้เหรอ น่าจะช่วยได้แล้วล่ะ แก ผมมีน้องสาวนะ เธอดื่มของร้อนไม่ได้มันก็เลยเป็นนิสัยนะ
ขอบใจนะ ถึงแม้จะเป็นช่วงสั้นๆ แต่ขอฉันอยู่ข้างนายได้ไหม เพื่อเป็นการขอบคุณที่นายดูแลฉัน ฉันเลยจะเป็นบริการดให้นาย
อะไรนะ บริการดของผมเหรอ
ก็นั่นแหละ เพื่อเป็นการขอบคุณที่นายดูแลฉัน ฉันเลยจะเป็นบริการดให้นาย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ก็เพื่อเป็นการขอบคุณที่นายดูแลฉัน ฉันเลยจะเป็นบริการให้นายไง ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ขอฉันอยู่ข้างนายได้ไหม
เฮ้ย
เพื่อเป็นการขอบคุณ
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วน่าจะทำอะไรก็ทำเลย ฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว โธ่เว้ย
ใจเย็นลงแล้วใช่ไหมซูซูริ
ใช่ เดี๋ยว ทำไมนายถึงรู้ชื่อผมนะ ยัยเอาไปตั้งแต่ตอนไหนนะ
ฉันสัญญาว่าจะปกป้องนาย แล้วก็อย่าไปยุ่งกับคนที่นายไม่รู้จัก
น่าสนใจดีนี่ งั้นตอนนี้นายกำลังตามล่าใครอยู่เหรอ
ฉันบอกนายไม่ได้ ถ้านายรู้มากเกินไป พวกเขาอาจจะตามล่านาย
ยังกับหนังสายลับเลยแฮะ หุ่นดีขนาดนั้นก็พอเข้าใจอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แขนกับขาเราก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้นสักหน่อย จริงๆนะ ส่วนสูงเราก็ปกตินะ ไม่ใช่ความผิดเราสักหน่อยที่สูงตามค่าเฉลี่ยมาตรฐานนะ แล้วก็ไม่ได้ร้องไห้ด้วย <laughs> ไม่ได้ร้องจริงๆนะ แต่โตขึ้น เรากำลังโตขึ้น หวังว่าอย่างนั้น
ซูซูริจะไปข้างนอกล่ะ
ดูทีวีไปเลย
ฉันสัญญาว่าจะเป็นบริการดให้นาย
เดี๋ยวก็มาแล้วน่านอนลงไปเลยนะ จะให้เขาใส่เสื้อขาดๆหรือเปลือยอยู่แบบนั้นไม่ได้หรอก ต้องออกไปซื้อเสื้อให้เขานะ ดันไปพาคนแปลกๆมาซะได้เรา เอาจริงๆตอนที่เขาเริ่มพูดถึงเรื่องนั้น เราคิดว่าเขาบ้านะ เรื่องที่เขาเคยเป็นนักลอบสังหารนะ แหม เขาก็ดูเป็นคนดีนี่ อาจจะมั้ง หวังว่าอย่างนั้นล่ะ อ่ะ ขอโทษครับ
เฮ้ย หัดมองทางเดินซะบ้างสิ
คือขอโทษครับ
เจ็บว่าแขนฉันต้องหักแน่ๆเลย30,000จ่ายมา30,000ไปค่ารักษาพยาบาล
30,000เหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะผมแค่เดินชนคุณเองนะ
หัวเราะอะไรวะฮะ คิดว่ามันตลกเหรอ
เอ้ย จะโดนต่อยแล้ว
ถ้ายังไม่อยากตาย ไสหัวไป ให้เวลา5 วินาที
เย้ยขอโทษครับ ปล่อยผมไปเถอะนะครับ เย้ยไปแล้วเว้ย
ขอโทษที่มาช้า บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ปืน ตำรวจ
ใจเย็นเซ่ นายไม่ตายจากไอ้นี่หรอกน่า มันก็แค่ปืนลม
อ๋อ ปะโถเป็นลมหลอกเหรอ ตกใจหมดเลย
มันปรับแต่งได้นะ แต่มันไม่ได้ทำความเสียหายร้ายแรงมากเท่าไหร่ มันก็แค่ทำลายอวัยวะภายในเท่านั้นเอง
อวัยวะภายใน ขอร้องละอย่าเอามันมาใช้อีกนะ ถ้านายเอามันมาใช้อีกฉันจะไล่นายออกจริงๆนะ
แต่ว่า
ไม่ต้องมาตรงมาแต่ไม่มีถั่วงอกอะไรทั้งนั้นน่ะ ก่อนอื่นเลยนะ นายบาดเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ ก็ต้องนอนบนเตียงสิ บอกแล้วใช่ไหมว่าให้นอนอยู่บนเตียงน่ะ
ทำไมต้องเป็นถั่วงอก
เพราะว่าถั่วงอกมันถูกแล้วมันก็อร่อย เหมาะสำหรับสิ้นเดือนยังไงล่ะ แต่ว่าลืมมันไปซะเถอะ มันจะลำบากเอานะถ้าแผลมันเปิดนะ กลับบ้านกันได้แล้ว
นึกว่าจะไปกินข้าวซะอีก
นี่ไม่ได้ฟังกันเลยหรือไงฮะ ตอนนี้เหนื่อยมากแล้วที่ออกมานะ ก็แค่จะมาซื้อเสื้อให้นาย เดี๋ยว แล้วเอาชุดนี้มาจากไหนนะ
ไปเอามาก่อนที่จะมาที่นี่นะ
โอเค งั้นก็กลับบ้านไปนอนได้แล้ว เราจะกลับบ้าน
แต่ตรงนั้น
พอเหอะนะ
หืม ดูเหมือนจะมีเรื่องน่าสนใจซะแล้วสิ